ทังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดครับที่เรียกได้ว่าตะลึง74ชาติเข้ามาขอดูความจริงจากไทยที่เรียกว่าตะลึงกันเลยทีเดียวครับขนลุกขนชันเมื่อ74ชาตินั้นเข้ามาขอดูความจริงจากประเทศไทยเราซึ่งงานนี้เนี่ยเราชนะขาดไปแล้วกับเวทีโลกเพราะการที่เราได้เชิญแล้วทั่วโลกเขาตอบรับเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราการตีความจริง ในการพูดแต่ละชอ็อตในการพูดแต่ละเรื่อง แตกต่างจากเขมรครับที่เชิญไปเนี่ยเป็น10 20- 30ประเทศแต่มาจริงๆเนี่ยไม่ถึง10ประเทศด้วยซ้ํายังรวมไปถึงเพื่อนแท้มิตรแท้มาเจอกันมาช่วยกันในยามลำบากครับล่าสุดทูตทหารของเวียดนามเนี่ยมาตั้งแต่การหยุดยิงวันแรกแล้วยังไม่กลับเลยครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับแม่ทัพที่2ของไทยเราในเรื่องของความร่วมมือกับทางการทาหารและก็กระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟรนยิ่งกว่าเดิมโอ้โหงานนี้ขดลุกจริงๆนะครับเวียดนามเขาไม่ ยอมไปไหนก็จอที่จะช่วยไทยในการสอยคขมเมนด้วยเพราะว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างแน่นอนเดยนเรามาเริ่มจากล่าสุดกันก่อนนะครับกับทูตทหารของเวียดนามครับที่ได้เข้ามาพบปะกับกองทัพบ,บกของไทยเราอีกแล้วนะครับอย่างที่บอก เวียดนามเนี่ยเป็นชาติแรกเลยครับที่หลังจากประกาศหยุดยิงกับเขมรปั๊บเนี่ยก็ขยับขยายก็เหมือนขยับและก็มาจับมือทางการทูตกับเราเป็นชาติแรกเลยแล้วก็จะมีญี่ปุน่นจะมีจีนซึ่งล่าสุดครับฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขายังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับฝั่งไทยเรานะครับก็มีการประชุมประเมินสถานการณ์ด้วยและรอผลการเจราจา gbc กับทางฝั่งฝั่งเามน ที่จะประชุมกันในวันนี้นะครับพร้อมร่วมหารือกับทูตทหารของเวียดนามและก็มีการแจกเหรียญพระหูระมานด้วยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพลโทบุญสินพัดกลางครับหรือว่าแม่ทัพที่สองของไทยเท่านั้นต้อนรับพันเอกอาวุโสรองผู้ช่วยทูตทหารของเวียดนามประจําประเทศไทยครับได้มีการเข้าพบหารือกันที่ห้องสีสิทธิสงครามในกองบัญชาการกองทัพบ,บกไทยเราเพื่อจะ,จะหาความร่วมมือทางด้านการทหารและก็กระชับความสัมพันธ์ของสองกองทัพให้แน่นแฟนดิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยมีการเปิดเผ ยอมากเหมือนกันนะครับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยการเชิงพบปะคือความสัมพันธ์ที่ดีของสองประเทศนะครับและทางรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามเองก็ได้มาพบกับผู้ประชาการทหารบกของไทยเราเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยน ด้านการทาหารด้วยนะครับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้มีความแน่นแฟ้นของทั้งสองกองทัพในกลุ่มใหญ่ประเทศอาเซียนเพื่อเกิดความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็อย่างที่บอกครับทางแม่ทัพที่สองเนี่ยก็ได้มอบเหรียญพระหุรามานเนื้อทองแดงเก็บเป็นที่ระลึกด้วยซึ่งก็เป็นเหรียญจากหลวงปู่ศิลาศรีจันโทนะครับเจ้าว,วาดวัดหมื่นหินจังหวัดกาลสิน์ที่ทําพิธีพุทธาพิเศษก็ต้องบอกเลยว่าขนลุกครับขนลุกจริงๆเวียดนามคือเหมือนเขาก็ไม่พอใจกับขมรอยู่แล้วนะครับแล้วงานที่เหมือนเขาเองก็ไม่พอใจกับขมอยู่แล้ว ยังมีเรื่องตลอดตามแนวชายแดนเช่นเดียวก,กันกับไทยเราแต่ว่าขามรเนี่ยเหมือนจะไม่กล้าเท่าไหร่เพราะฮุนเซนเองก็เคยไปอยู่กับกองทัพเวียดนามมากอดน,นะครับแล้วก็มายึดเอากัมพูชาเนี่ยเป็นใหญ่คนเดียวแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังมีระหองระแหงกันมาโดยตลอดนะครับซึ่งงานนี้เวียดนามเนี่ยโอ้โหออกหน้าออกตามากนะครับในอาเซียนถ้าเกิดเราได้เวียดนามเป็นพันธมิตรเราได้อินโดเป็นพันธมิตรเนี่ยผมเชื่อว่า เพราะถ้าเกิดมันเป็นสงครามใหญ่กันมาจริงๆเนี่ยคามนน่าจะแพ้แบบราบคาบนี่ขนาดเจอแคไทยเราก็ยังราบเป็นหน้ากองขนาดนี้แล้วการที่จะไปใช้ทูตทหารช่วยการที่จะไปให้เวทีโลกช่วยเนี่ยเหมือนมันไม่เข้าทางคามีนเลยแม้แต่นิดเดียวครับกลายเป็นว่าล่าสุดเราเนี่ยเชิญชาติไหนมาชาตินั้นก็ตอบรับได้ทันทีซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศของเราครับได้มีการเชิญทูตและก็องค์กรนานาชาติ รดมทั้งหมด74ประเทศและเข้าร่วมการประชุมเนี่ยมากกว่าร้อยคนเพื่อที่จะเป็นการแจกแจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรนะครับพร้อมกับเราเนี่ยบอกว่าไทยไม่ได้เริ่มก่อดในความขัดแย้งนี้และก็ไม่ต้องการยกระดับความตึงเครียดรวมไปถึงเรียกร้องให้กัมพูชานั้นหยุดโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนครับเราเจราจาอย่างจริงใจและฝั่งของเขมรเองเนี่ยก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการด้วย อ่ะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งความสําเร็จของทางการทูตไทยเราเลยนะครับพอมีการเชิญพอมีการบอกว่าเรามีหลักฐานชัดเจนนะหลายประเทศครับเอกอัครราชทูตรวมถึงหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศก็เข้ามาร่วมสังเกตการซึ่งไม่เพียงแค่ทูตเท่านั้นครับแต่ว่ามีสื่อมวลชนสนใจเป็นจํานวนมากนะโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาอยากรู้ความจริงนะครับ โดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากรู้ความจริงครับจากการที่คอมเมนต์นั้นไปเออออยู่ฝ่ายเดียวไปประ ide, ปท้วงอยู่ฝ่ายเดียวไปตีข่าวอยู่ฝ่ายเดียวเขาอยากมาฟังความจริงจากฝั่งไทยเราบ้างว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งคณะทูตท,ทั้งหมดครับประกอบไปด้วยเอกอัคราชทูต28คน27ประเทศกับอีกหนึ่งองค์กรนะครับอุปทัทภ์รักษาการชั่วคราวเนี่ย 18คน18ประเทศครับรวมไปถึงผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยห้คน49ประเทศ1องค์กรผู้แทนจากสถานกองศูนใหญ่1คน1ประเทศและองค์การระหว่างประเทศ21คน16องค์การและองค์การระหว่างประเทศ21คนครับ16องค์กรรวมทั้งสิ้นเนี่ยตัวแทนก็127คนจากทั้งหมด74ประเทศ1องค์กรและก็16องค์กรระหว่างประเทศนี่คือเป็นต่างชาติหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบทั่วโลกนะ ที่อยากจะเข้ามารับชมการแถลงของไทยเราว่าสุดท้ายแล้วความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยใครเป็นคนเริ่มก่อนแล้วใครเป็นคนละเมิดอนุสัญญากันแน่โดยฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับส่งเจ้าหน้าที่ระดับเลขานุการโทรเนียมาร่วมสังเกตการด้วยแล้วในการบรรยายวันนี้นะครับเราก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนและหน้าที่ของไทยเราในการจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวโดยแบ่งออกเป็นสส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นการเจราจาข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียและหน้าที่ของไทยเนี่ยในการประท วงการใช้ความรุนแรงและก็การละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่งกัมพูชาครับรวมถึงการโจมตีเป้าหมายแบบไม่เลือกและเกิดขึ้นกับพลเรือนด้วยรวมไปถึงการใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลซึ่งขัดต่อหลักการอนุสัญญาออตตวาวาโดยก็ยังเล่าไปถึงการประชุมที่มาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับก็บอกว่าเ,าเราปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงทุกอย่างอย่างเคร่งรัดและก็คาดหวังว่ากัมพูชานั้นจะจริงใจและมีความสุจริตใจเพื่อให้การหาเรือของทั้งสองประเทศนั้นดําเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจากการหารือครับ กมุชาก็ยืนยันว่าจะร่วมแก้ไขปัญหาระหว่างกัน กลับมาอยู่ภายใต้กรอบกลไกทวิภาคีซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามเรียกร้องพร้อมกับบอกว่าการประชุม GBC ที่เราจะประชุมกับขเขมรนั้นมันจะเป็น,นกลไกสําคัญมากๆในการเจราจาเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างกันนะครับโดยเป็นการวางกลไกการประชุมระดับนโยบายและจะเป็นการคุยกันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศเพื่อที่จะมีการลงรายละเอียดต่างๆและก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกันมากยิ่งขึ้นซึ่งเราเองเนี่ยก็ ยังขอใช้โอกาสนี้จาก74ประเทศที่ที่เขาร่วมสังเกตการน,นะครับเราก็บอกว่ากลไกทวีภาคีระหว่างเรากับขเขมรน,นั้นเป็น,นกลไกที่ดีและก็มีร่วมกันได้นะครับไทยเราไม่ยอมรับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะแต่ว่าจะใช้กลไกทวีภาคีที่มีอยู่แล้วหาทางออกร่วมกันกับขเขมรและเราเองก็ยังยืนยันในสันติภาพนะครับกดบัตรอาเซียนและก็กดบัตรสารประชาชาติรวมไปถึงเรียกร้องให้กับขเขมรเนี่ยยึดหลักการในการเจราจากแก้ปัญหาอย่างสันติและจริงใจระหว่างกันและอีกซึ่งสรุปปิดท้ายเนี่ยเหมือน นการตอกหน้าคเมนเลยนะครับเพราะบอกว่าขอให้คเมนนั้นยับยั้งการโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนรวมไปถึงหยุดดําเนินการทําสงครามข้อมูลข่าวสารซึ่งมีความสําคัญยิ่งมากๆซึ่งก็เป็นความสําคัญมากๆหลังจากที่มีการเจราจาหยุดยิงเพราะคเมนนั้นไม่มีหยุดนะครับไม่มีถอย สงครามข่าวสารเนี่ยเขาเขียนข่าวมั่วไปหมดแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความจริงของเราครับที่ทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นบอกว่าได้รับการยอมรับและสะท้อนโดยและสะทะ้อนโดยประชาคมระหว่างประเทศเพราะเรามีการใช้หลักฐานจริงเป็นการพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ปั้นเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คณะทูตได้เห็นในวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคือได้เห็นทั้งหลักฐานเชิงประจักษ์หลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์อย่างเช่นชนิดระเบิดของคามเมรครับอาวุธที่คามเมรใช้ซึ่งก็พูดได้เลยว่า เป็นอาวุธอะไรกันแน่แต่ว่าพอเขาไปเห็นเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดมันตรงกับความเป็นจริงครับมันพิสูจน์ได้โดยถือว่าเป็นเรื่องสําคัญและตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นหลักฐานของขมรเลยกับสิ่งที่ขมรพูดแต่ละอย่างทั้งขีปนาวุธของเราระเบิดของเราที่ไปตกในกระท่อมของ ชาวบ้านขเขมรเองเหมือนเป็นการขุดไว้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเฮ้ยยิงมาตอนไหนโดนใครบ้างเนี่ยไม่มีในขณะที่ฝั่งของไทยเราครับคณะทูตเองก็ได้เห็นหลักฐานชัดเจนแล้วยิ่งเราพูดถูกต้องตรงเป๊ะตรงทุกประเด็นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่สนใจกับคณะทูตไม่งั้นเขาไม่เข้ามาร่วมงานถแถลงเนี่ย74ชาติแน่นอนแล้วมาทั้งหมดเนี่ย127คนก็เรียกว่าตอนนี้ในเวทีโลกเนี่ย เรารับไปเต็มๆเลยนะครับคมเหนเอาอะไรมาสู้จะหยิบยกข่าวสารจะหยิบยกม็อบที่ดําขึ้นมามันก็ไม่ได้เหมือนกันโดยเฉพาะอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเรื่องราวล่าสุดเลยครับที่พลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชนั้นซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็ได้ออกมาเปิดเผยพร้อมกับประจานคำเหนในเรื่องของไม่ยอมเก็บร่างของทหารที่เสียชีวิตเลยทุกจุดตลอดแนวชายแดนทั้งภูมัเขือเอยภูผีเอย ประสาทตาควายปราสาทตาเมืองทุมคือมีทุกจุดจริงๆครับแต่เขเมนไม่ยอมเก็บและสิ่งที่สําคัญที่สุดเนี่ยเอาเราก็ตอบไปแล้วกับเฉลยทั้ง18คนนะครับหลังจากที่เขเมนเขาไปฟ้องอเมริกาบ้างฟ้องมาเลเซียบ้างฟ้ององค์กรต่างๆบ้างเนี่ยแต่ว่าล่าสุดเราก็ได้มีการชี้แจงออกไปกับเวทีนานาชาติแล้วนะครับประกอบไปด้วยไทยกับบุชามาเลเซียซึ่งก็ได้มีการบอกกัมบูชาแล้วว่าเรื่องเฉลยศึก18คนนั้นเนี่ยไทยของเราครับเปิดให้คณะกรรมการ กาชาติระหว่างประเทศหรือว่า ICRC และก็องค์กรระหว่างประเทศเข้าไปดูแล้วซึ่งเขาก็มีความพอใจว่าปฏิบัติตามอนุสัญญาเรียบร้อยและยังยืนยันว่าเราทําทุกอย่างถูกต้องโปรง่งใสตรวจสอบได้ส่วนจะส่งกลับเมื่อไหร่นั้นทางกองทัพเนี่ยเขาบอกว่าสิ้นสุดการประทะหรือว่ามันเงียบทุกอย่าง คุยกันลงตัวทุกอย่างเนี่ยเราถึงจะส่งกลับถ้าเกิดว่าคำเมนอย่างเตือนกําลังแบบนี้อย่างเสริมกําลังแบบนี้ยังไงเราก็ไม่ส่งกลับส่งกลับไม่ได้นะครับเพราะฮุนเซนมันเหลี่ยมโดยฮุนเซนเนี่ยบอกว่าส่งเฉลยของฉันเนี่ยส่งเฉลยของฉันเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดแต่เราก็ตอบไปแล้วว่าดูแลอย่างดีครับต้องสอบสวนเสียก่อนที่จริงแล้วเนี่ยคือมันมีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าหากคำเมนมีความไว้ใจเกิน100%เปอร์เซนเราก็อาจจะส่งกลับได้เร็วกว่านี้แต่เนื่องจากที่ผ่านมาครับบิดเบือนทุกวันโดยเฉพาะเฉลยศึกทีี่่่เเราสงกกลับไปอนน2คย พอส่งไปปั๊บวันต่อมาฟ้องอยู่เอ็นดันทีว่าโดนทรมานว่าโดนซ้อมไม่เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมแบบนี้เราก็ไม่ส่งนะสิครับเราก็ต้องให้แนวปะทะเนี่ยมันสิ้นสุดไปก่อนให้ยกเลิกการประทะไปเสียก่อนเพราะเราจําเป็นจะต้องสอบสวนและบันทึกข้อมูลหลักฐานทุกอย่างไม่ต้องมานั่งคิดว่าถ้าเกิดส่งกลับไปแล้วเนี่ยขเขมຈจะมาบิดเบือนอะไรอีกดังนั้นตอนที่อยู่กับเราเนี่ยเราต้องบันทึกทุกอย่างเลยครับจะได้ตอบได้ภายหลังว่าเราไม่ได้ทําให้เฉลยสิ 18, คนได้รับผลกระทบทั้งร่างกายและก็จิตใจและอีกเรื่องหนึ ก็เป็นเรื่องที่พลเอกนัทพลนั้นได้พูดในที่ประชุมรัฐมนต,ตรีกลาหโหมไตรภาคีก็คือจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยจากการประทะกันที่ผ่านมานะครับมิถานกัมบูชาบริเวณหน้าแนวเสียชีวิตจํานวนมากนะครับซึ่งส่วนที่เสียชีวิตในฝั่งเราเนี่ยเราก็ส่งคืนในอย่างสมเกียรติแต่ก็เสียใจแทนกับทหารของคามนที่เสียชีวิตตรงพื้นที่แนวปะทะด้วยที่รัฐบ,บาลกัมพูชานั้นปฏิเสธว่าไม่ใช่และก็ยังมีอีกหลายชีวิตเลยครับที่ได้เป็นร่างในแนวหน้าตลอดการประทะซึ่งก็ยัง ไม่ได้ถูกเก็บกลับไปจึงอยากให้ทางขมิมนเนี่ยมาเก็บกลับไปด้วยเพื่อให้ถูกต้องตามสุขลสาลักษณะเพราะหากอยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดโรคระบาดได้รัวไปถึงประชาชนของเขาที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับเชื้อโรคและที่สําคัญเลยก็เป็นเรื่องที่สมเกียินะครับถ้าเกิดเก็บศพไปบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นอาหารด้วยขนาดเราที่แม้ว่าจะเป็นคู่กรณีกันก็ตามเนี่ยเราก็ยังห่อให้อย่างดีและส่งคืนไปให้กับขมิมนด้วย อันนี้แหละครับมันยิ่งทําให้เราได้ใจเวทีสาประชาชาติได้ใจหลายต่อหลายชาติเพราะเรามีความเป็นห่วงเป็นใย,ยเราดูแลอย่างดีรวมถึงหลักฐานชัดเจนคือเราแหละถึงแม้ว่าฝั่งของกเ,เม็นนั้นเขาจะเล่นข่าวแบบเล่นไปก่อนแล้วจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึง่งคือขอให้เล่นไปก่อนให้ทั่วโลกเขารับรู้ไปก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยความจริงมันก็ต้องปรากฏอยู่สักวันหนึ่งยิ่งเราตอบโต้ไปทุกอย่างแบบนี้เนี่ยมันดีมากนะครับก่อนอันนี้เราไม่ได้ตอบโต้กเ,เมนนะท้งเรื่องบอกว่า เฮ้ยเราจะมีการโจมตีในเมื่อคืนนี้ทางกองทัพของเราก็ตอบโต้ทางรัฐบาลของเราก็ตอบโต้ต้องตอบโต้กันทุกโพสนะครับถ้าเกิดไม่ตอบโต้ปั๊บเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะขามรนเป็นฝ่ายเหมือนลุกคืบเราก่อนเราก็ต้องตอบโต้ทุกอย่างเหมือนกันก็เริ่มเห็นทางฝั่งขอดใดเราเนี่ยลุกคืบขมรบ้างในสงครามข่าวสารนะครับแต่ว่า มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับทางฝากฝังโฆษกกระทรวงกลาโหมของคขมเน,นะครับที่พ้นโทรหญิงเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย